สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นป สอง นะคะ ผู้สอนก็คือคุณครูน้อยอินทราพรและคุณครูน้ำฝนนะคะ ในคลิปที่สองนี้มาพบกับคุณครูน้ำฝนค่ะ คุณครูจะมาทบทวนและทดสอบความรู้ จากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องอักษรไทยไขขาน จากค่าของครูน้อยนักเรียนสามารถบอกและเขียนพยัญชนะสระวรรณยุกต์และเลขไทยได้ เรามาเล่นเกมค่ะ นักเรียนช่วยกันหาตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในเกมซ่อนหา โดยคลิกที่ตัวอักษรนั้นหากถูกต้องจะขึ้นกรอบสีขาว เอาเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ เลขสอง งอนะคะพยัญชนะไทยก็ได้แก่บ จ พ และงอค่ะ ส่วนตัวเลขไทยที่ซ่อนอยู่ก็คือเลขสองและเลขหนึ่งนะคะครบไหมคะหกตัว ครบแล้วเกมต่อไปค่ะ ทุกคนช่วยกันหาสระและวรรณยุกต์ที่ซ่อนอยู่จำนวนหกตัวกันนะคะ สระไหนเอ่ยสระอะ สระไอสระอาสระ อิ สระอุ สุดท้าย หกก็คือวรรณยุกต์โทค่ะ ครบทั้งหกตัวแล้วต่อไปค่ะ นักเรียนช่วยกันหาว่าตัวอักษรใดแตกต่างจากตัวอักษรอื่น โดยคลิกที่ตัวอักษรนั้น ตัวอักษรใดแตกต่างจากตัวอักษรอื่นจะขึ้นกรอบสีแดงนะคะ ส่วนตัวอักษรประเภทเดียวกันจะขึ้นกรอบสีเขียวนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สี่ ไม้เอก หก เก้า เขียว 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 เพราะว่าเป็นตัวเลขใช่ไหมคะอ่า กรอบแดงวรรณยุกต์แตกต่างจากกรอบอื่นค่ะ นักเรียนช่วยกันดูค่ะว่าในแต่ละแถวมีตัวอักษรใดแตกต่างจากตัวอักษรอื่นบ้างนะคะแถวที่หนึ่ง หอ สอ อา ลอ จอ ตัวอักษรใดแตกต่างจากตัวอักษรอื่นคะ อ่ากรอบกลางเป็นสระนะคะ พยัญชนะพยัญชนะ พยัญชนะพยัญชนะเป็นกรอบสีเขียวนะคะเหมือนกันเป็นกรอบสีเขียวก็คือเหมือนกันกรอบแดงก็คือแตกต่างจากพวกนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ สระอะ สระไอไม้มลายสระอิ สระอือ วรรณยุกต์โทนะคะ กรอบสีเขียวเหมือนกันก็คือเป็นสระเหมือนกันส่วนแตกต่างขึ้นกรอบสีแดงเพราะว่าเป็นวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนสังเกตดูค่ะ สิ่งที่เหมือนกันมากที่สุดก็คือ วรรณยุกต์นะคะเอกโทตรีจัตวาแตกต่างจากพวกเพราะว่าเป็นสระนะคะสระอูค่ะ พอ ขอ งอขอเหมือนกันขึ้นกรอบเขียวแต่นักเรียนมาดูนี่สิคะ สีแดงเป็นตัวเลข เป็นจำนวนเลขสี่นั่นเองค่ะต่อไปค่ะ กรอบสีเขียวเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวเลขนะคะส่วนกรอบที่หนึ่งขึ้นสีแดงเพราะว่าเป็นสระต่างจากพวกค่ะ พอ ตอ แอ ดอ วอ เหมือนกันก็คือกรอบเขียวเป็นพยัญชนะส่วนกรอบแดงแตกต่างจากพวกเพราะว่าเป็น อาสระนั่นเองนะคะสระแอ อักษรไทยนะคะสรุปแล้วก็คืออักษรไทยหมายถึงตัวอักษรที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ มีสี่ชนิดก็คือหนึ่ง พยัญชนะนะคะได้แก่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง สระนะคะ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวเลขไทยค่ะ เป็นสัญลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไม่มีชาติไหนเหมือนเลยนะคะนักเรียน พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัววันนี้คุณครูจะออกเสียงพร้อมกันกับนักเรียนนะคะ ก ข ข ค ค ค ง จ ฉ ช ซ ช ย ด ต ห ท ท น ด ต ถ ท ท น บ ป ห ฝ พ สังเกตนะคะว่าพอพานจะหยักเท่ากับหัวเลยนะคะ ฟอ ฟอฟันก็เหมือนกันนะคะ พอ ต่อไปค่ะมอ ออกเสียงพร้อมกันต่อเลยค่ะ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 สอสลาสอฤษีสอเสือนะคะ หอ ลอ อ และตัวสุดท้ายตัวที่สิบสี่ก็คืองอนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนักเรียนรู้หรือไม่คะปัจจุบันมีพยัญชนะไทยสองตัวที่ไม่นิยมใช้แล้ว คือตัวอะไรบ้างคะ ก็คือ ขอขวดออกเสียงคล้าย ขอ และอีกตัวก็คือคอคอคนออกเสียงคล้ายคอค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดสำหรับคลิปที่สองกันต่อเลยนะคะให้นักเรียนทำลงในหนังสือหลักภาษาไทยเล่มที่หนึ่งนะคะหน้าสิบและสิบเอ็ดค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะหน้าที่สิบก็คือ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะอย่างข้อหนึ่งค่ะข้อใดถูกต้อง ก็ไก่ปัจจุบันพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวและนำมาใช้ทุกตัวถูกไหมคะ อีกแบบหนึ่งแบบฝึกหัด ก็คือ หน้าสิบเอ็ดนะคะ คำชี้แจงเขียนเรื่องของฉันถ้ามีจำนวนเลขให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะเช่น บรรทัดนี้ค่ะฉันเรียนห้อง ประถมศึกษาตัวย่อคือปจุดนะคะ เติมหมายเลข เติมเลขสองนะคะเขียนด้วยเลขไทยค่ะแล้วก็ทับเลขสี่นะคะเขียนเป็นเลขไทยนะคะแล้วก็ในกรอบสีแดงนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพตัวนักเรียนเองแล้วก็เพื่อนของนักเรียนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการเรียนทางไกลในคลิปที่สองกับคุณครูน้ำฝนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วจบคลิปที่สองเจอกันใหม่กับครูน้อยและครูน้ำฝนวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สอง ในคลิปที่สามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ